ไก่เขาลงมากิน เราต้องเอาออกก่อนเขากินดี ครับ ตักให้ไก่นะครับแหนแดงผสม นี่ครับแหนแดงผสมหัวอาหารครับ หัวอาหารเฉพาะของเป็ดของไก่ แหนแดง เป็ดกินแหนแดงจะได้แข็งแรง ต้องเข้าไปฝั่งข้างใน ไปกิน เข้าไปข้างในครับผมครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับ อาหารลดต้นทุนเป็ดไก่นะครับเพื่อเป็นการลดต้นทุนประหยัดค่าใช้จ่ายครับเพราะว่า ข้าวของแพงครับอาหารแพงมากเลยครับ กระสอบหนึ่งก็ ห้าร้อยครับแล้วแต่ที่ครับอันนี้ห้าร้อยครับตู้ปุ๋ยสามสิบกิโลครับอันนี้อาหาร อันนี้อาหารเป็ดไข่ครับเป็ดไข่ อายุสัปดาห์ครับอายุยี่สิบสัปดาห์ขึ้นไป อันนี้เป็นอาหารเป็ดเป็ดไข่ ผมจะได้ทำการผสมอาหารครับพอดีผมเลี้ยงแหนแดงด้วยครับแล้วก็เอาแหนแดงมา ทำครับ ผมก็มีส่วนผสมอันนี้อันนี้เป็ดอันนี้ไก่ไข่ครับผมจะทดลองไก่ไข่ก่อนครับเอาไก่ไข่ผสมครับ อันนี้ไก่ไข่ก็สามสิบกิโลเหมือนกันราคาก็เท่ากัน เดี๋ยวผมจะทำทำการ การผสมครับผม ผมเตรียมไว้แล้วครับ แหนแดงผมก็มีเรียบร้อยครับ อันนี้คือแหนแดงส่วนผสม ผมก็เอาแหนแดง แหนแดงตักใส่ ผสมให้ ไก่ไข่ครับ ส่วนเป็ดนี้ผมให้ไปก่อนนะครับผมจะทดลองก่อนครับทดลองเพื่อเพื่อประหยัดต้นทุนการผลิตครับ ครับผม แบบนี้ไม่ไหวครับสู้ ค่าอาหารแพงครับผมอาหารแพงมากเลยครับ ผมก็ต้อง ตักตักครับอันนี้เขาเรียกว่าตักมีตัก ตักเอาอาหารครับ ผสมครับผม สักประมาณเอาน้ำออกให้สนิทครับ แหนแดง ครับทำอะไรสำหรับใครที่อยากทำตามก็ไม่ยากครับทำได้ครับอันนี้ อยู่นี้ก็ประมาณหลายกิโลอยู่ครับ ประหยัดประหยัดได้อยู่ ประหยัดได้เยอะเหมือนกัน สู้เอามือดีกว่าครับเอามือจับใส่มันจะได้สะเด็ดน้ำแล้วมันมีน้ำด้วยครับ มันมี มันมีมันมีไข่ด้วยครับมันลูกเล็กๆกันนี่นี่มีลูกเล็กไข่ด้วย ไปเลยครับผมเอามือ ทำอย่างนี้ครับ ลำถ้ามีลำยิ่งดีเลยครับเดี๋ยวผมจะเอาลำซื้อลำมาครับลำมาผสมครับ แต่ไม่รู้ว่าจะ ดูครับอาจจะไข่ดีครับเพราะว่าไข่ดีอยู่ผสมหัวอาหารด้วยครับ ผสมหัวอาหารด้วยให้เขากิน ไก่เขาจะได้แข็งแรงไข่สวย ผมก็เคยให้กินเขากินเป็ดออกมากินเวลาออกมากินจนไม่เหลือครับ ไว้ในทุ่งนาเลยเก็บเป็ดกินในทุ่งนาจนหมดเลย เขากินแบบธรรมชาติอันนี้ผมผสมครับสูตรผสม ครับผมลองดูลองดูนี่หน่อยครับเลี้ยงไว้แล้วแป๊บเดียวก็ขยายเต็มครับ ทดลองครับผม ติดมือครับ เป็นธรรมดานะครับนี่ครับนี่ครับนี่ก็ได้เยอะอยู่ครับนี่เยอะอยู่ลองดูทดลอง จะเผื่อใครอยากจะได้ทำนะครับ นี่ก็ตักใส่เลยครับนี่หัวอาหารอันนี้เป็นหัวอาหาร หัวอาหารไก่ครับผมใส่ให้หมดเลยครับนี่ ผสมกันนะครับแล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม เอามือเราเนี่ยคลุกเคล้าให้เข้ากัน เทลงไปเลยครับไม่ต้อง พิธีรีตองมากมาย ถ้าลงสีก็ไม่ทันครับเขา เขาเอาไปให้หมูเขาหมดเขาไปเลี้ยงหมูเราไปเกี้ยหมูครับ สมเลยครับนี่สม ผสมลดต้นทุน สมเหนแดงครับ สมเหน เอามือคนครับนี่ นี่ครับเขาก็จะกินผสมกัน นี่ นี่เป็นพืชอย่างดีอาหารปลาได้อย่างดีครับผม ผสมกันไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน เพื่อลดต้นทุนการผลิตครับ ค่าใช้จ่ายแพง เขาก็กินเขาก็กินไม่เลือกหรอกเป็ดเขาไก่ ไก่เขากินผักกินพืชเศษข้าวเศษอะไรเขาเขากินเขาอิ่มแล้ว เดี๋ยวแป๊บเดียวเขาขยายเต็มอีก ไม่เกินวันสองวัน ก็มีหลายบ่ออยู่ ในบ่อส่วนในร่องสวนในบ่อดินเป็ดกินหมด ว่าปล่อยกินหอยกินธรรมชาติ อันนี้ อันนี้ก็ให้กินแหนแดง แหนแดง แมคซอล่าอะโคฟิล่า สั่งมาจาก จังหวัดมุกดาหาร กับ เฟซแกก็เฟซบุ๊กแกก็ชื่อพี่ฟ้าวันใหม่ป้าฟ้าวันใหม่ ก็ติดต่อ แกได้ ลองดูครับตามไป ดีกว่าอยู่เฉยๆครับ นี่นี่ก็ขยายเต็มบึ้บอีก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอามาให้อีกเพราะว่าในบ่อบิน บ่อปูนซีเมนต์ก็มี มี มีเหมือนกัน บ่อปูนซีเมนต์ก็มีแล้ว เดี๋ยวเอาลงในนี้ด้วยขยายให้มันเต็มในนี้ด้วย นี่ครับผสมอย่างนี้ครับนี่ นี่ผสมอย่างนี้ครับ เอาขี้วัวใส่ข้างล่าง อยากให้เนกเป็นเร็ว เอาขี้วัว เอาขี้วัวใส่ข้างล่างครับผม ใส่ใส่ข้างล่างไม่ต้องใส่ดินใส่แต่ขี้วัวก็โตเร็วอันนี้ก็ทดลองอันนี้ก็เริ่มขยายเต็มแล้ว ก็คนคนน้ำให้มันเป็นเกิดฟองอากาศนี่น้ำเยอะเดี๋ยวจะเอาขี้วัวใส่ข้างล่างอยู่ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ขี้วัว ใส่แต่ ใส่แต่ตัวนั้น ทดลองดูครับ เผื่อจะเป็นรูปเป็นร่าง ลดต้นทุนการผลิต ครับผม ก็เอามาให้ชมกันครับนิดๆหน่อยๆครับผมสูตรอาหาร สูตรอาหารลดต้นทุนการผลิตครับผมสวัสดีครับ นี่ครับเป็นสูตรอาหาร เอามาให้ไก่เอามาให้ถึงที่เลย ไม่ไปไกลๆกัน เป็นไหมผักผักเขากินขยายเขากินเขาหิวเขาอยากเขากินหรอกเขาไม่มีเขากิน ให้เขากินไป กินดีมากเลยผสมแหน ผสมแหนแดง หัวอาหารผสมแหนแดงครับส่วนผสม ก็มีเท่าที่เห็นนี่ละ เดี๋ยวต่อไปจะผสมลำจะลดต้นทุนกว่านี้อีก ไม่ไปมันไหล กินดี เป็ดเขาอิ่มมาแล้ว น้ำก็กินดีมากเลย ตัวนี้เก่งเขาก็บินขึ้น นี่ก็เอาลงไป มันแตกแล้วก็อาจจะต้องออกแล้ว สมลงไปเลยให้เขากิน กินน้ำทำราง สมไหนแดง เขาเลือกกิน โปรตีนอย่างดีโปรตีน ตัวเยอะกว่า พวกข้าวโพดพวกอะไรอีกโปรตีนเยอะนะครับแหนนี่ ปลาก็ชอบกิน ปลาโตดีแข็งแรงด้วย เรียบร้อยครับผม นี่ครับเขากินอย่างอร่อย สมแหนครับ